สวัสดีค่ะ YuRiukuri นะคะ วันนี้นะคะยูริจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคลิปต่อผมที่ชื่อว่า Lady jayne ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะได้นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ และตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะได้ทำมาจากพัสดุสังเคราะห์ที่ชื่อว่าโพลิเมอร์ค่ะ ซึ่งโพลิเมอร์นะคะก็จะทำให้ผมเนี่ยดูเหมือนจริงนะคะ มีความนุ่มนวลให้สีที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ และมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ที่เขามีคลิปติดผมข้างในนะคะ มากถึงสองแถวนะคะ ที่จะช่วยพยุงผมของเราเนี่ยให้ไม่หนักนะคะ ไม่เหนียวรั้งหนังศีรษะ แล้วก็ไม่ดึงให้หนังศีรษะเจ็บนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็มีความคงทนต่อความร้อนนะคะ ได้มากถึง สองร้อยสิบ องศาเลยนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบหนีบผมม้วนผมนะคะ ที่ต้องโดนความร้อนบ่อยๆเนี่ย ถือว่าติดคลิปต่อผมนี้ไปก็สามารถโดนความร้อนได้ปกติเลยนะคะ และวิธีการทำความสะอาดนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ที่การทำความสะอาดก็เหมือนเราสระผมนั่นเองนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยก็เอาไปผ่านน้ำก่อนนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้แชมพูหรือสบู่นะคะ เอามาถูบริเวณเส้นผมค่ะ เมื่อถูจนรู้สึกว่าสะอาดแล้วนะคะ ก็ใช้น้ำล้างออกค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาไปซับๆน้ำออกให้หมาดๆค่ะ แล้วก็เอาไปผึ่งหรือตากนะคะ รอจนแห้ง พอแห้งแล้วเราก็เอามากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ค่ะ งั้นเรามาต่อกันที่วิธีการติดคลิปต่อผมกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งเริ่มแรกนะคะ ยูริก็จะแสกผมครึ่งหัวแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เอาคลิปต่อผมนะคะ มาทาบบริเวณแนวเส้นผมแบบนี้นะคะ และค่อยๆติดจากด้านริมนอกสุดนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไล่ๆเข้ามาค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะติดคลิปต่อผมด้านในด้วยนะคะ เพราะมันจะพยุงผมของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จวิธีการติดคลิปต่อผมแล้วนะคะ แล้วก็เอาผมของเราลงมาแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าผมเนี่ยดูไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นยูริจะมาใช้แกนม้วนผมม้วนผมให้เป็นลอนๆ ผมจะได้ดูกลืนเนียนเหมือนกันค่ะ ก็อาจจะรู้สึกว่าสีผมคลิปต่อผมกับสีผมยูริไม่เหมือนกันเลย คือทางแบรนด์ส่งมาไม่เหมือนสีผมยูริเท่าไหร่ แต่ยูริรู้สึกว่าเอามาติดด้านในนะคะ ก็ทำให้ผมเนี่ยดูแซมๆเหมือนมีไฮไลท์อยู่ด้านใน ก็ดูเก๋ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ คลิปต่อผมอันนี้นะคะ ช่วยเพิ่มความหนาให้กับผมนะคะ ก็ผมยูริก็จะดูหนาขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับผมกันเลยดีกว่านะคะ โดยยูริจะใช้คลิปต่อผมที่เป็นไฮไลท์นะคะ มาติดเพิ่มสีสันให้กับผมเราค่ะ วันนี้จะมาติดแบบจัดเต็มไปเลยนะคะ สี่สีนั่นเองนะคะ ก็ค่อยๆติดไปทีละสีค่ะ ก็เริ่มแรกวิธีการติดก็เหมือนเดิมค่ะ คือแหวกผมนะคะ แล้วก็ติดเข้าไปเลย วิธีการติดไฮไลท์จะง่ายกว่าเนอะ ดูแบบรูปนี้เลยค่ะ ก็ค่อยๆติดไปทีละสีนะคะ เมื่อติดครบแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ เป็นไงคะ สีแฟนซีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ก็ดูสวยแล้วก็ดูผมหนาด้วย แล้วก็ดูมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยูริแปะให้ข้างล่างลิงก์ YouTube อันนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าการทำ How to ครั้งนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชม How to ครั้งนี้ค่ะ ยังไงวันนี้ยูริลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ